มาแล้วครับตัวแรก มาแล้วครับตัวแรกแห้งหมานครับผม เอาละครับเอาละครับ อะไรครับดุกดุก สวัสดีครับ สวัสดีนานานักตกปลาทุกท่านนะครับ แล้วก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆคน พบกับผมอีกแล้วนะครับจิมจากช่องจิมตกปลาพาเลาะ ตอนนี้นะครับผมก็อยู่ที่อำเภอดอนตาลนะครับจังหวัดมุกดาหารนะครับ วันนี้เช่นเคยครับผมจะมาตกชิงหลิวนะ หมายธรรมชาตินะครับหมายนี้ดูบรรยากาศก่อนครับ นี่ครับ หมายธรรมชาตินะครับเป็นแบบคล้ายๆ บ่อประปาครับ ที่อำเภอดอนตาลนะ วันนี้ ผมก็มากับ น้องน้องอาร์มนะครับน้องอาร์ม Fishing Channel นะครับตอนนี้น้องเขา กำลังเดินทางมานะครับ เพราะว่าเมื่อวานน้องเขามาอ่อยไว้ไว้แล้วนะครับสองวัน นี่ผมมาถึงก่อนผมน้องเขาบอกให้ลงก่อนเลย น้องก็ติดธุระอยู่ ตอนนี้นะครับเดี๋ยวผมจะขอ เตรียมอุปกรณ์ก่อนนะครับนี่อุปกรณ์ยังไม่เตรียมเลยนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยว มาดูกันว่าผมจะได้ตัวไหมนะครับ ครับตอนนี้นะครับผมก็เตรียมอุปกรณ์เสร็จแล้วนะครับ ตอนนี้ขั้นตอนการผสมเหยื่อนะครับ อันนี้ผมใช้เป็นไฮเกรดนวดนิ่มนะครับ
Okay.
ตกแบบสไตล์จีนนะครับแต่ขอเดียวนะครับ ตอนนี้ก็ เตรียมอุปกรณ์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ มาดูว่าปลาตัวแรก จะเป็นปลาอะไรครับ เพราะผมเองก็ไม่รู้ว่า มีปลาอะไรบ้างนะครับหมายธรรมชาตินะ ติดตามดูกันครับผม มาแล้วครับตัวแรก มาแล้วครับตัวแรกแหกหมานครับผม โอ้ ตอนนี้ก็ค่อนข้างลมนะครับ ปลาก็ยังไม่เข้านะครับมันเข้าตัวแรกเป็นปลาสร้อยเล็กนะครับ ก็ปล่อยไปแล้วนะครับ แต่อันนี้เริ่มมีเม็ดเข้ามาแล้วครับ ไม่รู้ปลาอะไรครับ มีเม็ดขึ้นนะครับ ไม่รู้ปลาอะไรเข้านะครับ มาแล้วครับ มาแล้วโอ้โหตะเพียนครับ โอ้ไอ้สวยเลยครับ เพียนครับเอ้ยปนินครับ ยำแรกแหกหมานครับ โอ้โห แดงจีเลยนะครับ คุยครับขอถ่ายอนุญาตถ่ายภาพนิ่งก่อนครับ นี่ครับ ที่วัดไม่ถิดก็เพราะอย่างนี้เองครับปลาเล็กครับ ผู้ชม ปลาสร้อยนะครับ อ๋อเลยครับ ปลาเกล็ดแลบนะครับ ยังไงครับ ใช้แว้นๆครับ โอ้นะครับเอานะครับ ปลาอะไรครับโอ้โหดุกยิดที่ ดุกนานะครับเนี่ย อืม มาแล้วครับ นาสวยๆเลย นี่ครับ ลูกนาไซส์สวยๆครับ
มีคนแย่งปลาแล้วครับตอนนี้
<laughs>
พี่จิมตกปลาพาเลาะครับ <laughs> มาแย่งปลาหมายนี้แล้ว มาตามล่าหาปลานิลกันครับวันนี้
โอ้ย ครับตอนนี้ก็ได้ปลาดุกมาเพิ่มอีกหนึ่งตัวนะครับแล้วก็น้องอาร์มก็
ครับสวัสดีครับผม
มาร่วมทริปด้วยนะครับ น้องน้องอาร์ม Fishing Channel นะครับฝากติดตามนะครับ
ฝากไว้ด้วยนะครับ
ดูบรรยากาศครับ ลมนะครับนี่ แล้วก็ครึ้ม มาดูกันนะครับว่าจะเจอ ปลาไซส์สวยๆอีกไหมครับ โอ้ย เต็มเต็มครับ <laughs> โอ้ ครับสำหรับวันนี้นะครับ ก็เวลาบ่ายสามแล้วนะครับผมจะขอสรุปผลงานเลยแล้วกันนะ วันนี้นะครับ ปลาเล็กนะครับ โอ้โหนี่ครับ โอ้ นี่ครับปลาหมอ ปลานิลนะครับแล้วก็ปลาดุกหนึ่งตัวนะครับ โอเคครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับผม สวัสดีครับ